เอา
ปูดีใจแล้วปูโอ้
ม่วนม่วนม่วนปูปู เอามามามาลูกหลานมาหาแล้วบาดเนี่ย
ยังรู้ว่าเพราะว่าจะคุมมันจะกันบอกว่าจิก
โอ้ มามามาปูมา เขาพรรษาแล้วลูกหลานมาแล้วบาดนี่ เอามันดังทั่วฟ้าบังโลกปู เขาพรร
เอาลมบัดทั้ง
ครับผมเนาะสวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านครับผมเนาะเอายินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับ เอาวันนี้เราเดินทางมาตามแนวทางอยู่ถึง วังจอกหลอกพี่น้องเนาะมาติดตามแนวทางปู่ฤาษีและพี่น้องเด้อ เนาะ ได้ยินข่าวว่า เขาพรรษานี่พี่น้อง จะเอาให้แตก ภายใน3 เดือนนี่ทุกงวดด้วย เนาะ สำหรับปีนี้อย่าพลาด เอามื้อนี้ มาขอตัวเลขแนวทางจาก ปู่ฤาษีครับผมเนาะงวดประจำวันที่ 16 สิงหา รอติดตาม จะเป็นตัวไหน ปู่จะ ปล่อย 3 ตัว เป็นตัวไหนบ้าง อย่าพลาดครับรอติดตามไปพร้อมๆกันครับผม
ขะระวะตา สังฆเทขะระวะตา พุทธคุณังธรรมคุณังสังฆคุณังคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพระบิดาคุณพระมารดาคุณพระครูอุปัชฌาย์อาจารย์พุทธัง อาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง พุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมปสิทธิเตโหนตุสัพพทาชยชยอิติปิโส ภักขบาระหังนะโมพุทธายะปฐบีคงคาภะภูมะคะมามิหังสาธุสาธุสาธุเด้อเจ้าข้าเอ้ย คุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ได้กล่าวถึงก็ดีไม่ได้กล่าวถึงก็ดีเนอะผู้ข้าขอกรรมกมาด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมขอให้ยกโทษให้ลูกให้หลานเนอะทั้งไกลทั้งไกลทั้งอยู่ที่นี่ก็ดีเนอะขอให้ ได้มีความสุขความเจริญขอให้ได้เงินได้ทองเนอะ ผู้ข้าก็มีแต่ขออย่างเดียวนี่นะ ขอให้ได้ เลขพาและนาทีเลขท้ายทั้ง3ตัวข้างบนแม่นบ่ อ้าววันศุกร์วันศุกร์ อ้าววันศุกร์นี่สนุกกินสนุกใช้เนอะสนุกได้ขอให้มีแต่ได้กับได้เนอะได้โชคได้ลาภได้ความสุขความเจริญความมั่งมีนะโอมอุอะมุมะมุนมังนะขอสาธุนะ
หมุนหมุนหมุนนะปูเด้อ หมุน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  โอ้
เนี่ย
มาแห้งพระบาล
ปูเคยมาแต่เที่ยนี้เนี่ย
โอ้โอ้
แล้วมันเทิงตึม
ระเบิดเถิดเทิงฟ้าปิ้นสนั่นเมืองรวด เข้าพรรษานี่
เอา อยู่มานี่ก็ 8,000 ปีแล้ว
โอ้
ไปฮอดจะบ่ปู
8,000 ปีแล้วอยู่นี่
8,000 ปีแล้วบ่ปู ว้าย
8,000 ปี
8,000 ปีแล้วพี่น้องเอ้ย
8,000 ปี
ปาดโธ
ขอให้
มันสิดังกึกก้องอ่ะ
เงิน
ฮะ
ขอให้เงิน เอาเงินนะ
เอาเงิน
8,000 ปี
โอ้ ว้าย อยู่มา 8,000 ปีแล้วที่ปู มันเป็น
8,000 ปี
โอ้
8,000 ปีเนี่ย
เขียน
เขียนยังไง
ก็แปดแล้วก็พันแล้วก็ปีไง เขียนเป็นตัวหนังสือเลย
แปด แปด ก็เดียวบ่
เอาแปดก่อนเลขแปด พัน
พัน
พอพัน
ปี
ปี
ปีหนึ่งเป็นยังแบบปีคือเก่า
โอ้
คือหยังอีกอะปู่ คือเก่า
เอา 8,000 ปีพี่น้องพี่น้องจะว่าจังไหนเนาะบานเนี่ย มันเป็นตัวเลขใครบ่ล่ะปู
โอ้ย
เพิ่นถาม
ฟังนู่นแล้ว
นะ
ปึ้งปึ้ง
ว่าโธ่ <laughs> เอาคือยางสิบล้อระเบิดเลยบ่อย่าเด้
โอ้ย
โอ้
8,000 ปี
โอ้
คือ จังสี่
จังใดปู่
เว้า
ปูจังไหนอีกแล้ว
เอาให้พิจารณาเอาพี่น้อง
คือนี่เหมือนกันกับนี่ มีแต่ตัวกลาง
โอ้
เด้อ ซ้ำนั่น ง่ายบ่
แสดงว่าหาบตัวสัตว์ปู่นี่
จักแล้วมันมาอย่างนั้น
แปดหน้าแปดหลังตัวนี่
เออ โอ้ แล้วแต่จะว่าเนอะ 8,000 ปีไง
โอ้
โอ้
โอ้ ข้ออย่างนี้เนาะ พันนี่เนาะ พี่น้องเอ้ย อันตัวกลางนี่นะปู่เอ้ย บาดนี่ ตัวกลางนี่แล้ว มันบ่เข้าใจนำปู่ ภาษาปู่เด้
8,000 ปี
สามตัวได้ติปู่
โอ้
เข้าพรรษานี่คนซาตึมตึมนี่เด้อปู่เด้อ
เอาหยุดซ้ำนี่
เฮ้ย
ปู่
อยู่ซ้ำนี่
เอ้า
อยู่ปู่
จะเอาไปหน้าบ้านหลังก็คืออยู่ซ้ำนี่ เอาข้างล่างข้างบนข้างเทิงก็อยู่แค่ 8,000 ปีนี่
8,000 ปีพี่น้องว่าจั่งใดเนี่ย ใครมีความเห็น
อ้าว พันมันเป็นจังไดพี่น้อง แปลซอยข่อยแหน่เด้อบาดนี่
พันไปจังได๋
อย่าว่าปึกเนอะ
ปึกแล้วปู่เอ้ย
นั่น ยังว่าอย่าว่าปึก ป้องป้องป้องตัว
ป้องเตะ ว้าย แม่นหยังเนาะบาดนี่
ป้องป้อง
88 บ่ปู่
เออ โอ้ พันนี่แล้ว
พันไปจังได พันไปจังได มาจังไดล่ะ
มีซ้ำนี่
มาจังไดล่ะแม่พัน
บ่ลึกบ่ตื้นบ่หนา
โอ้
มีแต่บาง
โอ้ บางเฉียบเลยบ่ปู่
โอ้ย
88 บ่
โอ้ย พี่น้องเอ้ย พากัน โอ้ เพิ่นว่า 818 บ่ปู่ หรือว่า 808 นี่จังได
เออ อันนี้คืออยู่เว้ย
ตีกันมานั่งซึ่งเทื่อเลย
เอฟซีตีกันอยู่ปู่
คือแล้วเหรอนั่น
ยังคืออีกเหรอ
ก็คืออะไรแล้ว
ที่ว่าเมื่อกี้นี่
มันแปลออกนี่พันนี่มันเป็นจังได
พันไว้แบบศูนย์มาพันไว้บ่เนาะ
เออ
โอ้
นั่น
808 นี่บ่ปู่
อีเรา
ว่า โอ้ พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย 808
โอ้โห โห โห โห
สาธุนี่
ถ้าบ่พอใจก็ซื้อ 808 กลับอีก 808 กลับเลยนี่
กลับมากลับไป
โอ้
เออ ครับบ่
บ่ต้องไปเอาตัวอื่นเลยแม่นบ่ปู่
บ่
ปาดโธ่ ปาดโธ่
ล่างบนเลขเหมือนกันเด้อ บอกให้
โอ้
ไปได้เบิด
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันหมด แต่พลิกแผ่นดินมามันก็บ่อยู่
โอ้
ซ้ำนี่ อย่าไปหายากหลาย
ปาดโธ่
หายากแล้วปูนบ่ถึง
หายาก
808 เออ ก็เอาอีกตัวหนึ่งก็ 808 เนี่ย
โอ้ ปาดโธ่ โอ้ อ้าว ทั้งบนทั้งล่างบ่ปู่ อยู่นำกันนี่
เอ้ย อยู่นำกันซ้ำนี่แหละ ส่วนมากมันบ่ได้ไปไส
เด้
เออ
โอ้
ง่ายบ่
โอ้ย
ปู่ให้มันแตกอย่างเดียวเดี๋ยวนี้
ติ
ไป
ฮะ
ไปอีก
เอ้า ว่าไปว่าเดี๋ยว
ใส่อีก
ไปแล้วบาดนี้
หยังบ่
อ้าว พี่น้องไปแล้วบาดนี้พี่น้อง
8,000 ปีไปแล้ว ไปแล้ว ว่าจะว่า
โอ้ 8,000 ปีแล้วพี่น้อง
สาธุ
โธ่ ไปอาลาแล้ว
ไปแล้วเพิ่นว่า เป็นไงพูดแล้ว
โอ้ 8,000 ปีพี่น้อง อ้าว เอาไปพิจารณาเบิ่งพี่น้อง ตัดเอาเด้อ ตัดได้ก็มี 80 กับ 88 ครับ
ตัวเพิ่นว่ากลับมาอีกก็ 808 ไปข้างหน้าก็ 808
กลับได้ก็มีแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ เบื้องต้นเนาะ หรือว่าสิ 80 08 88
มันงามแท้เนาะที่ หรือมันยังมาแบบง่ายๆ เงี้ยบ่
โอ้
มันสิไหล มันสิเหี่ยผู้
โอ้ พี่น้องเอ้ย เอาพิจารณาเอา เนาะ คือง่ายไปมันก็ถืกเบิดเมืองนะปู่เอ้ย
ถืกเบิดเมืองว่าปู่
ผู้ใดไปซื้อจังได๋ก็ถูกติ
ไปก็ซื้อไปไหนก็ถืกแล้ว คันสิว่าจังซั่น
เออ
เอาให้มันเป็นรางวัลที่หนึ่งนะแม่ปู่
มาที่หนึ่งว่าปู่
มันเขียนได้ซ้ำได้สิ บ่ได้อันนั้นให้สิ
ดู มาแรงบ่แรงจนหักนะ
ว้าย มาแฮงจนหักพุ้นแล้ว
มาแรงบ่แรงหักเลยนะนี่
หักพุ้นแล้ว เอางวดนี้ละ มีทุนซื้อก่อน
เอาทุนก่อนปู่
กระดานนี่ก็ได้
มันบ่แม่นของแท้เนาะ ไอ้ตัวอันนี้บ่นี่ 8,000 ปีไงบ่
ครับผม
ของแท้คือ 8,000 ปีเลยพี่น้อง
8,000
เขาจะตีจังได๋บัด
ก็แล้ว 8,000 ปีเพิ่นว่า พันก็สิพันละวุ้มตัวเนาะ ก็สิศูนย์ตัวเนาะ มันเป็น
ศูนย์กี่ตัวจึงมีแปดได้จึงเป็น 8,000 ปี ศูนย์มีกี่ตัว
สามตัว
สามตัวแหละ
ป๊าด ทำไมจะมาหลายแท้อยู่กลาง
เอา เบิ่งคักๆ ปู่เบิ่งคักๆ เพิ่นก็ฟ้าวไปโพด
ไปแล้วเพิ่นว่าเนาะ
ให้ปริศนาไปเถียงกันอยู่นี่ โอ้
ปรึกษากันว่า
โอ้ ไผเรามันดังข้างหลังมัน
ปรึกษาพี่น้องไปนั่งข้างหลังมัน ปู่พญานาค
ระวังมันจะเป็น 080 เนี่ย
080
มันแม่นตัวเดียวกันอยู่บ่ล่ะ
โอ้
80
บ่มี
สวย
080
โอ้
วนมาวนไปอยู่นี่บ่ปู่
จักแล้วเราบอกว่างั้น
080
โอ้ ให้ระวังตัวนั้นไว้
ปู่พญานาคที่บอกว่าระวัง
อ๋อ พี่น้องนะ เอาจะเขียนให้ปู่ 080 อยู่ในนี้นะพี่น้องเด้อ
แต่ก็อยู่ในนั้นอยู่ติ
อยู่ในนี้ครับผม
080 จะมาง่ายมาได้แท้
โอ้
ได้มาแท้ๆ เลย
แท้
แปดนี่มาแท้ๆ เลยล่ะไป มันก็ตัวเดียวกันอยู่เนาะ
โอ้ วางสำหรับพี่น้อง
โอ้ เพิ่นได้ให้มีศูนย์สองตัวเนาะ เป็นพันเนาะ โอ้
ครับผมเนาะ ก็แปลอีกอย่างหนึ่ง
ฮะ
แม่นมัน
อ๋อ ครับผม
อ้าว
มีแค่นี้พี่น้อง
จบนะ สาธุ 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 อยู่ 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 อิมัง พินทุกัมปัง กะโรมิ ทุติยัมปิ อิมัง พินทุกัมปัง กะโรมิ ตติยัมปิ อิมัง พินทุกัมปัง กะโรมิ
โอ้
โอ้ ก็บ่ได้
แฮง
อ๋อ พี่น้อง เออ พี่น้องแคปหน้าจอเอาเด้อ
808 080 นี่แหละพี่น้อง
ง่ายโพดเนาะ
อย่าลืม 88
เออ
8800 พร้อมแล้วพี่น้องเนาะ อยู่ในหั้น บ่ว่าเลขบ่หลายดอก เลขหาบตัวนี้ แล้ว
รอบนี้หาบเลยว่างั้น
มีเลขแค่สองตัว
ฮะ
มีแต่ 0 กับ 8
ร่ำรวยทุกสู่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ